สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็กลับมาพบกับเอียอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็อยู่กันในสล็อตแมนนะครับคลิปวิดีโอนี้เอียก็จะมาแจ้งส่วนของทุนฟรีของทางเว็บนะครับซึ่งตอนนี้ทางเว็บเขาก็มีการแจกในส่วนของทุนฟรีให้กับทุกคนนะครับคนละ50นะครับก็สำหรับใครที่ สนใจนะครับอยากรับในส่วนของทุนฟรีก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยนะครับและสำหรับใครที่สนใจอยากรับทุนฟรีนะครับในส่วนของทุนฟรีทางเว็บนะครับก็สามารถรับได้300 คนต่อวันเท่านั้นนะครับใครไวค่อยได้ไปใครช้าก็อาจจะต้องรอพรุ่งนี้นะครับจึงจะสามารถรับได้อีกนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากรับทุนฟรีนะครับ1เลยกดไลค์2กดตาม3กดคอมเมนต์และ4นะครับแก็บในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะครับแอดมินจะได้รู้นะครับว่าทุกคนมาจากช่องของเอียนะครับและทุกคนจะได้รับในส่วนของทุนฟรีโดยที่ไม่ต้องตามจิตกรรมเลยนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากรับในส่วนของทุนฟรีนะครับก็ในส่วนของ Slot Man นะครับเขาก็เป็นเว็บตรงนะครับที่ไม่ต้องผ่านในส่วนของเอเจนต์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่ปลอดภัยและมั่นคงนะครับเอียการันตีได้เลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับก็สำหรับใครที่ไม่มีส่วนของบัญชีธนาคารนะครับทางเว็บเขาก็มีบริการผ่าน TrueMoney Wallet ด้วยนะครับบอกเลยว่าแต่โคตรสุดนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับใครที่สนใจอยากรับในส่วนของทุนฟรี1เลยกดไลค์2กดตาม3กดคอมเมนต์และ4แก็บในส่วนของคลิปนี้ส่งให้แอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับคลิปนี้เอียก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแจ้งในส่วนของทุนฟรี50เพียงเท่านั้นนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเอียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นของค่ายไหนนะครับก็ลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคลิปนี้เอียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ